โอ้โห โอ้โหหญ้าหญ้าหญ้า ตรงไหนมันแก่มันก็ไม่กินเนาะวัว อะไรแป๊ะเดี๋ยวดูเห็ดก่อนนะคะ FC เอา โอ้โห โอ้โหเห็ดโตแล้ว FC เห็ดโตแล้วนี่กองกันโพ้นอยู่นี่ นี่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  เดี๋ยวแม่ดามาแม่ดาจะเก็บไปแกงนะ FC กองกันพูนอยู่นี่ โอ้มันโตแล้วแต่ สงสัย เหยียบนี่มันแตกนะคะ FC ถ้าเราเหยียบมันก็แตกนะแต่ว่า ถ้าเราไม่ขุดไม่คุยนะมันก็จะโตนะคะ FC นี่เห็นไหม ฝนตกแล้วมันกระเด็นออกมานี่เห็นไหมเม็ดมันกระเด็นออกมา มันกำลังจะโตอยู่เลยทีเดียวนะ เดี๋ยวดีจังเลยนะเห็ดเพาะที่นาลุงเนี่ย มันทำไมมันออกตลอดเลย แม่ดาเขี่ยดินมาถมไว้ก่อนเด้อ ถ้ามันโดนแดดมันจะแฟบ แต่ถ้ามันอะไรโอ้ยเราตกใจหมดเลย ถ้ามันไม่โดนแดดนะมันก็จะก่อก้นพูนแบบนี้แหละค่ะมันก็จะโตนี่เห็นไหมนี่อันนี้นะมันแตกนะนี่นี่นี่มันแตก มันแตกเพราะว่าบางทีก็มีควายมาเหยียบเนาะนี่ แล้วมันก็กระเด็นออกมาจากหลุมของมันนะ โอ้เยอะเลยนะคะ FC เยอะเลยทีเดียวนี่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  นี่ อันไหนที่มันฝังดินอยู่ที่มันเล็กๆอยู่นะ มันก็จะ ออกมา โอ้ อันนี้อ้อเม็ดหิน แม่ดาจะถมไว้ก่อน ถมไว้ให้มันโตนะคะ เพราะว่า ฝนตก ถ้ามันโดนแดด มันก็จะ ฮะ โอ้ยอันนี้ก็ใช่เสือลาเห็ดหรือเปล่าเนี่ย ขาวๆนี่ ถมไว้ให้มันโตนะคะ FC เพราะว่ามัน ไม่โต ถ้ามันโดนแดด หรือโดนควายเหยียบ เนาะ หรือโดนควายเหยียบมันก็จะไม่โต อันนี้คือขุดดิน มันก็มีเชื้อราเห็ดอยู่นะ นี่ เห็นไหมเชื้อราเห็ด ถ้าเราไปขุดไปคุยมันก็ แห้งตายหมดแล้วเนาะ โอ้ยเสียดาย ฝังดินไว้ เดี๋ยวค่อยมาเก็บไปแกง วันนั้นแม่ดาก็แกง เห็ดเผาะกำหนึ่งเห็ดปวกกำ3ดอก แล้วก็เห็ดนางฟ้า3ดอก อุ้ยกินตั้งแต่เช้ายันค่ำก็ยังไม่หมดเลยนะ FC แกงใส่อุ้ยว้าว นี่ เสือเห็ดทั้งนั้นเลยแม่ดาไปขุดไปคุยมัน อุ้ยน่าเสียดายเด้ โอ้ยน่าเสียดายน่าเสียดายนี่ เห็ดเม็ดเล็กๆแม่ดามาขุดมันหมดเลย คิดว่าจะเอามาถมตรงนี้ที่ไหนได้เห็ดตรงนี้ก็ นั้นหมดเลย ขุดขึ้นหมดเลยเสียดายเสียดาย นี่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  นี่นี่ ว้าวเห็ดทั้งนั้นเลย ปีนี้ทำไมเห็ดมันออกเยอะจัง เห็ดทั้งนั้นเลยนะ FC เห็ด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  ล้างมือก่อน วันนี้แม่จะพา FC กลับมาจากหาหมอก็จะพา FC ไปหาเก็บเห็ด เห็ดยังออกเยอะเลยนี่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  อันนี้ก็เสือราเห็ดทั้งนั้นเลยนะนี่ ว้า โอ้ยพา FC เบิ่งไว้นี่ อันนี้ก็เสือราเห็ดนะคะ FC มันยังออกไม่หยุดเลยนะ โอ้ย ถ้าแต่ FC เบิ่งหันเบิ่งนี่แล้วมันสิไม่ทันรถอีกนะ ว้ายุงกัดจนเป็นแถว ยุงกัดจนเป็นแถวเลยนะ FC เดี๋ยวรีบเปิดประตูก่อน